กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมวัตถุมงคลพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สร้างเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลานะครับ พศสองห้าหกสามนะครับ เป็นพระผงนะครับ สร้างคล้ายๆหลวงปู่หมุนนะครับ มาชมกันนะครับ บล็อกนี้รู้สึกว่าจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับบล็อกยางนะครับ ด้านจมูกนี่โดนหมึก หลวงปู่จานนะครับหมึกสีทองนะครับ ผมเช่าจากลูกศิษย์ ผู้ใกล้ชิดหลวงปู่นะครับ ชื่นชอบ หลวงปู่ลงอักขระให้นะครับ ก็เลย บูชาต่อพี่เขามานะครับ ก็โดยรวมสวยงามนะครับ ด้านหลังจานอักขระนะครับ หลวงปู่เมตตาจานให้นะครับ ตอนเช่ามาใหม่ๆผมซื้อ เลขสองห้าห้าสองก็ถูกหวยนะครับ ถือว่าดวงเศรษฐีจริงๆนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับมวลสารก็ ถือว่า สุดยอดนะครับมวลสารพระผงหลวงปู่หมุนหรือพระผงเกจิต่างๆนะครับนำมาบดแล้วก็ปั๊มออกมานะครับ บางคนก็มีประสบการณ์เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ บางคนก็ ค้าขายนะครับ ค้าขายดี นะครับ รุ่นนี้ต่างชาติก็ ก็ชอบนะครับ ภาพสวยงามนะครับมวลสารจุดสีดำๆ ชัดเจนนะครับ ก็มีหนึ่งเหรียญนะครับ สะสมไว้ ก็นำมาให้พี่ๆรับชมนะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลง รุ่นอื่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ